พบซากเต่าตนุอายุ 20 ปี ซากตะปูขยะจากกระทงอุดในลำไส้ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือแจ้งว่าวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะ เวลา 9:30 น.ได้รับแจ้งจากพันจ่าเอกจุลทิศศรีอนันต์เจ้าหน้าที่กองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกว่าพบซากเต่าทะเลขนาดใหญ่ลอยเกยตื้นที่บริเวณริมหาดกินรีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจึงได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปรับซากและนำกลับมาผ่าชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเต่าทะเลกองทัพเรือค่ะเบื้องต้นนายสัตวแพทย์กิรินทร์สรพิพัฒน์เจริญสัตวแพทย์ประจำศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือเข้าทำการตรวจสอบพบว่าเป็นเต่าตนุขนาดกระดองกว้าง 90 เซนติเมตรยาว 96.5 เซนติเมตรเพศเมียอายุประมาณ 20 ปีพบเลขรหัสไมโครชิป 116918551A ผลการชันสูตรสภาพซากเน่ามากไม่พบบาดแผลภายนอกลำตัวอวัยวะหลายส่วนเริ่มเน่าสลายภายในระบบทางเดินอาหารพบอาหารจำพวกสาหร่ายทะเลแมงกระพรุนไข่ปลาและยังพบขยะทะเลและสิ่งแปลกปลอมภายในระบบทางเดินอาหารจำนวนมากเช่นหมุดตะปูจากกระทงอวนเชือกไนล่อนแผ่นพลาสติกอุดตันในลำไส้ค่ะ